และเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคร<ด>งารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชแ,และความเสีสละของบรรพบุรุษไทย